ได้เป็นแจ่วน้ำปลาร้าปลาดุกครับ ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกนะครับมื้อนี้ นี่ครับ พร้อมกับแจ่วบักกอก แจ่วบักกอกครับ ต้มน้ำปลาร้าปลาดุกใส่ผักแขยงครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับมื้อนี้ครับ มาเด้อครับพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำเขยกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับผมครับ เขยกาฬสินธุ์พาม๋วนครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมากินต้มน้ำปลาร้าปลาดุกครับ พริกหลายๆ ครับ พร้อมกับผักแขยงหอมๆ ครับมื้อนี้ แจ่วบักกอกมื้อนี้ มาๆ ครับพี่น้อง บ่เว้าหลายอย่าห่างมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ กินนำกันแซ่บๆ แจ่วบักกอก หากินได้แต่ฤดูหนาวเด้อ แจ่วบักกอกนี่ ฤดูอุ่นบ่มีครับ ได้ปลาดุกใหญ่มาสองตัว ต้มไปเลยมื้อนี้ กลิ่นไอผักแขยง คิดฮอดบ้าน หอมๆ หอมๆ ครับ สุดยอดเลย ย่านบ่เผ็ดพี่น้อง โหยพริก เครื่องแน่นแน่นพี่น้อง เครื่องแน่นอีหลี โอ้ เผ็ดเผ็ด เทมันสิบ่เผ็ด ปลาดุกใหญ่ พอกำหุ่ม จ้ะ โอ้ หอมผักแขยงครับ สุดยอด สุดยอด นี่ เหลือเลย เดี๋ยวขอดูดหัวเลยพี่น้อง ดูดหัวสุดยอดเลย มันปลาดุก สุดยอดเลย โอ้ ปลาเกนแตกเลย เนี่ยแตกบักผากครับ แจ่วบักกอกหนาวๆ ออกหวานๆ จักหน่อย โอ้ สุดยอดพี่น้อง ไปลองกินเลยพี่น้อง ต้มปลาร้าน้ำปลาดุกครับ วันนี้ไปนี้จากกันแล้วครับ สวัสดีครับ